กลับมาอีกครั้งนะครับกับซีรีส์นะครับบำนาญจากประกันสังคมนะครับเป็นซีรีส์ที่จะพาทุกท่านนะครับไปคำนวณเงินบำนาญนะครับจากฐานเงินสมทบหรือฐานเงินเดือนของแต่ละท่านนะครับกันในวันนี้ก็จะเป็นคิวของคนที่เงินเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับหรือคนที่สมทบ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับเราไปดูกันเงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมนะครับได้จ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับผู้ประกันตนจะได้รับบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับและจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือนนะครับสูตรคำนวณของประกันสังคมนะครับมีทั้งหมด สอง สูตรนะซึ่ง สอง สูตรนี้แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับสูตรแรกนะครับเป็นกรณีจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับเราก็เอา ยี่สิบ ไปคูณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือคูณเงินสมทบของเราแล้วหาร หนึ่งร้อย ก็เท่ากับเงินบำนาญได้เลยนะครับแต่สูตรที่สองจะเป็นกรณีที่เราส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะครับมีการคูณเพิ่มนะเรียกว่าบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณจำนวนปีนะครับ ไปนะสูตรแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับไม่ได้เป็น อะไรที่ทำให้คิดยากนะครับอันนี้เป็นตารางในกรณีเงินสมทบสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับซึ่ง บางท่านถามเข้ามาว่าเฮ้ย เจ็ดพันห้าร้อย ได้เหรอคือตารางเนี้ยประกันสังคมนะครับทำเป็นอินโฟกราฟิกขึ้นมาโดยใช้ฐานจากการคำนวณนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณกันทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีอันนี้คือตัวอย่างนะครับ ส่งมา สามสิบห้า ปีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับเราก็มาหา จำนวนปีที่เกินก่อนนะครับเพื่อหาเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นส่วนเกินนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วก็เอา สามสิบห้าเนี่ยเอา สามสิบห้า ตั้งนะครับลบด้วย สิบห้า ปีนะครับ เท่ากับ ยี่สิบ ปีนะครับส่วนเกินมา ยี่สิบ ปีเพราะนั้นส่วนเกินเนี่ยก็ไปคูณกับ หนึ่งจุดห้า นะครับจะได้ทั้งหมด สามสิบ นะครับสามสิบ นี้คือตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับเท่ากับ หกพันสามร้อย บาทนะครับเป็นเงินบำนาญที่คุณจะได้รับไปตลอดชีวิตนั่นเอง เยอะไหมนะครับ ไม่ธรรมดานะอ่า ต่อมานะครับตัวอย่างที่สองทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับส่วนเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับคิดดังนี้ สามสิบ ลบ สิบห้า นะครับเท่ากับ สิบห้า หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบสองจุดห้า นะครับคูณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท หรือพูดง่ายๆก็คือนะครับ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท เท่ากับ ห้าพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ จะเป็นเงินบำนาญที่จะให้คนที่ส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปีนะครับ ด้วยจำนวนเงินสมทบ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญตัวนี้ตลอดชีวิตนั่นเอง ต่อมาทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ ส่วนเกิน สามสิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปี หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้า นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเราจะได้เพิ่ม ยี่สิบ บวก สิบห้า เท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยสิบ บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญที่คุณจะได้รับตลอดชีวิต ต่อมาทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ยี่สิบ บวก เจ็ดจุดห้า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า คูณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท หรือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท เท่ากับ สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ ใช้สูตรแรกเลยนะครับ ที่เราเรียนกันก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญที่คุณจะได้รับไปตลอดชีวิตนั่นเอง อ่า บางท่านถามว่าแล้วจำนวนปีอื่นๆล่ะนะครับ ไม่มาคำนวณให้ดูด้วยเหรอ นี่ผมมีอยู่ในตารางนี้นะครับ คำนวณมาให้แล้วนะ แจกจ่ายมาให้แล้วนะครับ อย่างเช่นทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จะได้บำนาญ หกพันสามร้อย บาท ส่งประกันสังคม สามสิบสี่ ปี ได้บำนาญ หกพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบสาม ปี ได้บำนาญ ห้าพันเก้าร้อย ยี่สิบสอง บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบสอง ปี ได้บำนาญ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบเอ็ด ปี ได้บำนาญ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปี ได้บำนาญ ห้าพันสามร้อยห้าสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเก้า ปี ได้บำนาญ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบแปด ปี ได้บำนาญ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเจ็ด ปี ได้บำนาญ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเก้า ปี ได้บำนาญ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี ได้บำนาญ สี่พันสี่ร้อยสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ปี ได้บำนาญ สี่พันสองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปี ได้บำนาญ สี่พันสามสิบสอง บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปี ได้บำนาญ สามพั พันแปดร้อยสี่สิบสาม บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเอ็ด ปีได้บำนาญ สามพันหกร้อยห้าสิบสี่ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีได้บำนาญ สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเก้า ปีได้เงินบำนาญ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ส่งประกันสังคมมา สิบแปด ปีได้เงินบำนาญ สามพันแปดสิบเจ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเจ็ด ปีได้เงินบำนาญ สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา สิบหก ปีได้เงินบำนาญ สองพันเจ็ดร้อยเก้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปีได้เงินบำนาญ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ น่าจะ นี่คือเงินบำนาญที่คุณจะได้รับนะครับ จะได้รับตลอดชีวิตนั่นเองนะ ได้รับตลอดชีวิต ซึ่ง แต่ละคนนะครับจะได้รับเงินบำนาญที่ไม่เท่ากันจะเห็นว่าการส่งนะครับ ยิ่งส่งเยอะยิ่งได้รับเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นนั่นเอง นะครับ ยิ่งส่งเยอะก็ยิ่งได้รับเปอร์เซ็นต์นะครับ ของเงินบำนาญที่สูงขึ้นนะครับ บางท่านบอกว่าเงินบำนาญมัน น้อยไปหรือเปล่านะครับ จริงๆผมอยากให้ ส่งเงินสมทบที่มากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ อาจจะ สองหมื่น เลยก็ได้นะ จริงๆถ้าให้โอกาสหรือให้สิทธิ์เลือกได้ก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ ว่าใครจะส่งเท่าไหร่ เพราะเวลาเราส่งเงินสมทบนะครับ ยิ่งส่งมาก ในบั้นปลาย ที่มันกลายเป็นเงินบำนาญก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมที่จะสอบถามผมนะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเลย เดี๋ยวผมเข้ามาอ่านแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวผมหาจังหวะทำคลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่ให้คนอื่นได้รับรู้รับทราบนะครับ เป็นการพูดคุยนะครับ เรื่องราวเหล่านั้นกันนะ จะได้ทำความเข้าใจกัน